ครับ
เอาละครับถึงเวลาแล้ว ขอเชิญท่านพบกับ เพชรพุ่มพวง
เชิญครับ ทายาทหนึ่งเดียวที่พุ่มพวงดวงจันทร์ ต้องฝากไว้กับพี่น้องท่านทั้งหลาย ไม่ได้เจอหน้าเจอตาหลานชายมานาน รำลึกนึกถึงเพลงนี้ครับ ที่น้องเพชรได้ใส่อารมณ์ร้องไว้เพื่อแม่พุ่มพวง และทุกครั้งที่มีโอกาสไปโชว์ตัวทั้งในประเทศและต่างประเทศ
โลกสุดสวยอันแสน
ปรบมือดังๆครับพี่น้อง
ไกล มวลพิษภัยดูมากมี
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องเพชรครับ
แต่ชีวิต ในโลกทุกชี ยังต้องมีดิ้นรน พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้อง ทุกข์ ต้อง ทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน พึ่งพบหิน บินมาลูกเว เอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง
ของ
แฟนพึ่งยังไม่เลิก
ครั้งหนึ่งเคยคล้องให้กับแม่พุ่มพวง
ปล่อยพึ่งเด
วันนี้มาคล้องให้กับลูกบ้าง
ิน กลัว พึ่งได้กิน ใช่กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่ม กัน ขอเสียงแฟนเพลงแม่พึ่งหน่อยครับ
โอ้ ร้องเหมือนพระเลย
วันนี้เป็นความภาคภูมิใจและ พวกเรามีความสุขมาก ที่น้องเพชรได้มาเยือนทับกระดานและต่อไปนี้ทุกๆปีจะต้องเจอน้องเพชร
ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับผม แม่พึ่งน้อย ตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้อง ทุกข์ ต้อง ทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน
ขอบคุณครับ
พึ่งพกหิน บินลอยอยู่เคว เอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่เมิน ปล่อยพึ่งเดินที่สล
ขอบคุณครับทุกกำลังัใจ
ว
ให้หลานเพชร
พึ่งได้กิน ใช่กินเพียงตัว ถ้าครอบครัว ก็อิ่มกัน
เอาเสียงปรบมือดังๆครับ
เราจะยังไม่
ขอบพระคุณมากครับ
เราจะยังไม่สัมภาษณ์
ยัง
ร้องต่อไปเลยก่อนอ่า
ยังไง อ่ะอย่างนั้นเลยเหรอครับ
เอาอย่างนั้นเอ้า
ได้ได้
พี่พี่กบพี่กบขึ้นเลย
โอ้
อ่ะครับอ่ะขอบคุณครับขอเนี่ยรับดอกไม้หน่อยนะ
เพลงที่สอง
อ่ารับก่อนขอบคุณ
ครับก่อนลูก ครับผม
ทุกๆกำลังใจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้กับทายาทหนึ่งเดียวของพุ่มพวงดวงจันทร์
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เขาฟังบทเพลงของแม่นะที่ร้องไว้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอเนี่ยร้องเพลงต่อนะครับผม
อ่ะร้องก่อนลูก
ไปลูกศักดิ์ ความรักความรักเจ้าขาจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว เพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัวมองอะไรเขาดีไปทั่วดูจิตใจวิวไว้เต้นรัวต้องจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไรคอยเวลาเขามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้ที่ใจนึกเจอขอบคุณครับ เอาฝากเพลงลอยลมมาหาผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอ ผู้หญิงเนียนนิ่งคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ เธอคงจำฉันได้นะเธอ คนที่เธอจ้องตาจนเจอเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตาแค่ฟังเพลงแล้วจงทราบว่า ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้าอำเภอ ขอเสียงคุยดังๆหน่อยได้ไหมครับ เฮ้ ผมคิดถึงบรรยากาศนี้มากเลยครับโอ้ ความรักความรักเจ้าขา
เออพ่อเต้นลูกร้องก็ยังชั่วหน่อย
จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว เพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัวมองอะไรเขาดีไปทั่วทุจิตใจวิวไว้เต้นรัวตรงฉากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร คอยเวลาเขามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้ที่ใจนึกเจอ ฝากเพลงลอยลมมาผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอ ผู้หญิงเมียนมินคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ เธอคงจำฉันได้นะเธอ คนที่เธอจ้องตาจนเกิดเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตาเธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้าอำเภอ
แหมน่าอิจฉาพี่ปุ้มมาก
อ่ะปรบมือดังๆนะ
อ่าปรบมือหน่อยครับ
ทวัฒน์
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ไม่น่าแปลกใจที่หลานเพชรร้องเพลงได้มาลัยได้ช่อดอกไม้
ทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ
แต่ว่าหัวหน้าเราร้องเพลงอะไรเนี่ย
อ่า
รับทำอะไรทั้งดอกไม้
อ่าปีที่แล้วร้องโชว์ไปแล้วหลายหลายปีไง
วันนี้ไม่ต้องร้อง
เออให้เพชรร้องอย่างเดียว
ให้หลานชายร้อง
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
พ่อไม่ต้องร้องแล้ว
เอาปีปีแล้วป้า
แฟนเพลงเขาไม่ฟังแล้ว
ป้าร้องหลายเพลงเลยเหรอ
เอาปีที่แล้ว
จริงเปล่า
แต่งเพลงให้แม่มาม่าร้องสามเพลงสิบสองสองสามเพลง
เออ
ใช่ใช่
ตลอด
โอ้โหขนาดนั้นเลยลุงศักดิ์
พี่กบนี่แหละ เอาฟังอีกฟังให้แน่หนำใจฟังอีกเอามา
อาจารย์จบปะ
อาจารย์มา
ใครกรีดขอให้รวยครับ
เฮ้ย คิดถึงกันมานานครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้น้องเพชรครับ เก้าอี้ว่างเข้าไปนั่งได้เลยนะ
ขอให้รวยขอให้รวยเอาที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวยทุกคนนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอดูมือข้างหลังหน่อยได้ไหมครับ
ขอมือขอมือข้างหลังหน่อย
งานบุญไม่มีใดให้ เอามีแต่พรให้สวยๆใครมีลูกหญิงลูกชาย ให้ว่านอนซ้อนง่ายด้วย เงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ เอาถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีทองใส ให้ทุกจงโยกโศกจงไกลไปอยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย บทเพลงขอให้รวยนะครับผม
ขอให้รวยทุกคนนะ
ชาวนาขอให้รวยใหญ่ เอาชาวไร่ขอให้รวยด้วย เอาพวงภัยอย่าได้แผ่วพานให้พ้นผ่านด้วยแรงบุญช่วยงานหลวงให้เพิ่มขั้นไม่ขาด งานราชก็ให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านนะที่ให้เกียรติเราและอย่าลืมซองขาวติดมือเข้ามาด้วยขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
ปรบมือดังๆอีกครั้งครับพี่น้องเออ อ่ะให้ให้หลานพูดคุยสวัสดีเป็นทางการนิดหนึ่งนะ
อ่า โอ
ได้ครับ
ดี้ใจเห็นเจ้าเอกนี่ก็คนกาญจนบุรี
ใช่ครับ
พุ่มพวงดวงจันทร์เหมือนกัน
ผมเคยเล่นกับพี่เอกตั้งแต่เด็ก
นะ
นะครับผมคือไม่ว่าจะไปไหนผมจะขี่คอพี่เอก
อ้าว
ที่วันนี้ผมขอขี่คอพี่เอกไม่ยอม
อ๋อทำไมอ่ะ
ไม่รอดแล้วล่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันนะ
โอ้
ทำไมฮะ
อ่า
มันกลัวประขันไปทิ่มคอมัน
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันโตกว่าทุกปีแล้วบ่อยหนู
ครับครับยอม
ก็ก่อนนี้ยังอยู่แค่นี้อ่ะ
เออ
สูงขึ้นอีกนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
โอ้โหอ๋อออกกำลังกาย
ฟิตเนสครับฟิตเนสก็เกี่ยวนะครับผม
เออทวัฒแปลกใจว่า
ครับ
ทำไม
ทำไมหลานสูงขึ้นสูงขึ้น
เออ
ฮะ
ทำไมพ่อลดลงลดลงลง
อ้าว แก่แล้ว
วันนี้เป็นวัน
โอ้ยังยังยังครับ
เป็นวันที่น้องเพชรก็ดีใจ
ครับผม
อ่าไกรสอนก็ดีใจแม่ของหนูพุ่มพวงอยู่ข้างบนก็เต็มไปด้วยรอยยิ้ม
คงจะเห็นแล้ว เห็นแล้ว
ครับก่อนอื่นนั้นเลยนะครับผมต้องขออนุญาตทักทายแฟนๆนิดหนึ่งนะครับ
น่าได้เห็น จ้ะ จ้ะ
ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับแทบเท้าแทบอกมิตรรักแฟนเพลงนะครับผม Petch Duangjan สวัสดีครั
โอ้
บ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ ประกอบแล้วสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวที่จะมีพูดกันมากกว่านี้ฟัง
ยังไง
ครับ
เพลงพิเศษเข้าเพลงหนึ่งก่อน
อ่าได้
มีเพลงพิเศษด้วยเหรอ
เพลงพิเศษก่อน
โอ้
เอางั้นเลยนะป้านะ
อ่ะป้าได้ได้
ป้าป้าพร้อมเปล่าพร้อมเปล่า
เอ้ยลองไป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 
เอ้า
ปีนี้สั่งอย่างเดียวเลย
เออ
อ๋อเป็นคนดูแล ฟังเพลงพิเศษ
ครับผมเป็นอีกบทเพลงหนึ่งนะฮะที่หลายๆคนอาจจะร้องกันได้กันนะครับ
น้องเพชรรับรางวัล
ไอ้หนูรับรางวัลลูก
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะพบยุยาเยอะออสโฟเอส และอีกหลายศิลปินนั่งอยู่ข้างหลัง ขอบคุณสนธยาฟ้าจินดาและครอบครัวนำผลไม้มาเลี้ยงศิลปิน
ปวดใจดังไฟสุมสู
มือดังๆครับโกหกต้าตาย
เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัวย้ำหัวใจ หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำพี่อุ๊บนะ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ฉันพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสักคำก่อนจะรักทำไมไม่บอกเล่าเท้าความให้เราหลงเดินตา รวมตัวแทนลำใจ
จริงจริงเธอน่ารัก
ขอเสียงปรบมือให้พ่อผมด้วยครับผม
ใจจึงมาเพ้อ โกหกหน้า
ระวังระวังขานะโอ้โห
ใจ รัก จับผิดฟังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหมครับ
เปล่าเห็นเปล่าเห็นเปล่า แฟนเพลงไหม
ขอดูมือสูงๆหน่อยครับวันนี้ผมอยากจะขออนุญาตนะครับขอดูมือทุกคนเลยครับ ขอบคุณมากครับผม
แฟนเพลง
ปวดใจดังไฟสูงสูงเธอลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัวย้ำหัวใจ หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดับ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีลูกสอง
ลูก
พูดใจยังช่ำชองไม่ติดสักคำ ทำไมไม่บอก เล่าเท้าควา ให้เราหลงเดินตาม รวมตัวแต่ลำใจ จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ใจจึงมาเธอพบโกหกหน้าตา ใจ ก็รัก
แล้วอะไรอีกครับ
จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง
เป็นไงฮะ
ก็แสนจะแค้น จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพกโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจ ก็แสนจะแค้นเธอ ขอบคุณมากครับ
เพลงจบก็ปรบมือดังๆนะพี่น้องครับ
สุดยอด
นานๆสักครั้งจะเห็นภาพแห่งความประทับใจอย่างนี้ อย่างที่วัน